ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามีหรือ ยูทูบ ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาท่ายอย่างเดียวเด้อครับมื้อนี้บ่ได้มาเล่นพี่น้อง บ้าวมีบ่เล่นการพนันเนาะครับเนาะแต่ว่าท่ายพี่น้องได้เบิ่งอยู่ ห่านอยู่ไกลเติบเพราะกันมาบังไฟแสนประมาณยี่สิบห้าบังเนาะพี่น้องเนาะบังไฟแสนยี่สิบห้าบัง อ้าวเพิ่นสิจูดแล้วพี่น้องผมเพิ่นสิจูดแล้วเนาะครับเนาะ เอา ให้เบิ่งกันชัดๆให้เบิ่งกันชัดๆผู้ละเซียน เซียนเฮาก็เต็มเดียระดาษอยู่พี่น้องเลย อืม คุณหันให้เบิ่งกันชัดๆเนาะครับเนาะอืม เข้าเข้าไปคันเข้าไปข้างในก็ได้อยู่บ้ามีนะแต่ว่าเซา เก้าอี้ละร้อยบ้ามีว่าซื้อปลาหมึกย่างแซ่บกว่าไข่ไก่ท่องนี่เสียสมๆกำลังไป
ขยับครับพี่น้องขยับหน้าหางขยับอีกนิดนึงนะครับขยับอีก
อ่ะเตรียมตัวพี่น้องคันเพิ่นว่าสามสองหนึ่งเฮากลับไปเนาะพี่น้องเนาะ
ขยับครับขยับ ขยับนะครับขยับ
เอา เอาเพิ่นให้ขยับก็ขยับนะตัวค่อยบังเนี่ย ให้บ้าวมีบังเนี่ยบ้าวมีย่านย่านโอ้บ่ให้บังเลย
ไก่ท้องมันหนักแล้ว
โอ้แบกตัวถ่า สอง
ทุกจุดทุกกองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซา
อ่า
ได้หลาย
อ่า
ขอที่นั่นเก่งจะเริกบวกทำพันเดือดฟ้า
มายังไงพี่น้อง ประเภทนี้บังไฟแสนเนาะครับเนาะบันกูแดงหน้าโซยโซ
ลัดลัดลัด
เอาอีหยังพี่น้อง
ออกเร็วเหลือเกิน ออกไม่ครับออกไม่ครับจริงจริง
เอาเป็นคือเป็นแนวนี้พี่น้อง คือเป็นแนวนี้
โอ้ยก็คือ
บ่คือพี่น้องไหลลง ไหลลงจวดจวด
ออกไปยังคือออกจังซี่ ออกตัวน่ะอ่อนคักหว่า
โอ้มันสิมาพี่อยู่บ่ครับนี่ บ่มาเนาะบ่มาพี่น้องบ่มาบ่มา
แล้วปัน
อืมบ่มาควนเต็มเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะปานฝนตก อืม อ่าครับพี่น้องสวัสดีครับเฮาพามาเบิ่งประเพณีทางพุทธชุ่ม มวน กล้องไฟละห้อมสีแตกล่ะ มันฮ้อนหลายพี่น้องบรรดาเซียนเซียนเฮาเป็นครั้งแรกครั้งแรกของปีในอ่าทางยโสธรก็มีบ้านนี่แหละบ้านมีกระดันโดนมา อ่ะ เอาไปพี่น้องบ้านนี้ค่ายดังเพิ่นขึ้นเนาะครับไก่ท่องว่าซั่น อืมเบิ่งภาพบรรยากาศของผู้คน อืม ปิ้งไก่น้อยสวรรค์โอ้ยเป็นตะวันซ่อนเด้อพี่น้องไก่อบ หม้ออุ้ยไก่สวรรค์
รอเลขจริงครับ
เป็นตาแสบพี่น้องผม
ทางทีมงานมันทำดีที่สุดแล้ว
คาสินาจานละห้าสิบนาะครับเนาะคุณอ่าพ่อ
โอ้ยจะเป็นเสียงเบากับเสียงเก่งเลย
จานละห้าสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเซียนพี่น้องจก
ไปพอยินตักเราก็สิว่าดูตำๆแล้วเลย
จกเงินจ่ายกั่นจวดจาดจวดจาดพุ่น
อืม
เอาไก่ทองเข้าขึ้นไปแล้วบาทนี่ ไก่ทองเข้าขึ้นไปแล้ว
อ่ะรอเลขสุดท้ายครับ รอเลขสุดท้าย ครับงานกับทำดีที่สุดแล้ว
ไปพี่น้อง อืม
ปัจจัยเยอะนะครับปัจจัยเยอะ
สุกแล้ววะ
ขาวขาวไปน้อย
นี่พี่น้อง เห็นบ่ว่างหัน เสี้ยนไรเสี้ยนอย่างบุ
โอ้ยไปมา
้ ยพี่น้อง ของแม่หยังนอนี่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 พี่น้อง
ล่ำจากสวยงามครับแต่น้อเก่งเลยบาเลย
นี่ แม่ดวงเนาะครับเนาะ ระยองเลยมันถือเลยพี่น้องพี่น้องอาเซียนใน TikTok หรือ YouTube ร้านหนึ่งที่มันขายตัวละร้อยเศร้านะพี่น้อง นี่บ้ามีว่ามากินนี่นี่ ปุ่ม ตัวละหกสิบทอฝ่ามือนี่ อืม ของคุณบังไฟเนาะครับเนาะกุ้งเกิงมีเบิด
หนึ่ง
เดี๋ยวบ้ามีสิพาตัวนำ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อยู่บ่ได้ดอกคอยกับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
กับน้องเปี้ยว น้องเปี้ยว น้องเปี้ยว
รสเด็ดอยู่บอก
อีสานบ้านไข่นุย คนมองจอดรถบ้ามีบอกเลยพี่น้องเพิ่นเอาสองร้อย
จึงจะเริ่มสะพานโบน
มองจอดรถสองร้อยเอาเซียนกันลั่งไหลกันมาพี่น้องเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วเซียน เริ่มเข้ามาแล้วแต่ประเด็นของเฮาคือหมอลำ กับปลาหมึกย่างกับโคก จุดประสงค์ของเฮาเนาะครับเนาะได้มาเล่นพี่น้องเพราะเอาเงินเล่นบ้ามีมาคำนวณเบิ่งแล้วสิเอาเงินเล่นมาซื้อกิน
พอไหวเสวนาต่อสองในเรื่องนั้น
เบิ่งว่าเฮาสิได้
ต่อสองอยู่ฐานครับ
เบิ่งว่าเฮาสิอิ่มบ่เอาเงินเล่นมาซื้อกินลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องคอนเทนต์ใหม่เนาะครับเนาะอ่ามันก็ว่ากันบ่ได้
เสวนาแน่
ไผมักเล่นก็ต้องเล่นเนาะพี่น้องเนาะไผมักอา
กติกาของมองไฟต่อสอ่งนะครับเด้อ
บ่มักเล่น ก็มาเบิ่งซื่อๆแบบว่ามีมาหาแนวกิน
สามบวกสามนะจ๊ะ
เอา ว่ากันบ่ได้พี่น้องผมจวด
เงินสด ระวัง
น้ำจิ้มเฮ็ดเองเคยซื้อแล้วบ่ผ่านแม่นบ่ครับ อ่าโอเคมา มารีวิวร้านเมดวงกัน ขอไม่รวดครับซับกินรวดตัวที่ไปนั่งกินไสนี่มีหมองนั่งอยู่บ่
กินหมอหงวัด
มันมีหมองนั่งบ่ประเด็น
ร้านร้านลูกชายก็อยู่มุมนั้นน่ะล่ะ
บ่ครับเอาเอาเอา
ถ้าติดใจกินเบิ่งน้ำจิ้มก่อน
อืม ไปพี่น้อง
ตังด้วย
ลืมเอาเงินมาจ่ายแน่เจ้า
เอาว่าหาเราให้หกสิบอ่ะ
จริงเหรอ เอาเอาจ่ายแล้วแล้วไป ยังยังยัง เอาให้อีสานบ้านไข่หนุ่ยครับ อ่าน้องเปียวผ้าเลาะเนาะครับเนาะน้องเปียวผ้าเลาะโอ้ยโดยมากเป็นไก่พี่น้องแล้วก็ร้านแบบนี้สีลายนี่บ้ามีสังเกตร้าน
ขอบคุณทั้ง
ที่เป็นเตาย่างแนวนี้
คณะกรรมการ
เป็นข้าวจี้
ทั้งบันคำคนตานะครับ
เป็นข้าวจี้เราที่เป็นเนื้อย่างหมูย่างนี่สีลาย
ต่อสองงานวันที่เก้าพฤษภานะครับ
หลายมากๆพี่น้องผมสำหรับผู้ใดที่หิว
นำ
อืม
เงินมัดจำมา มัดจำก็ให้กติได้เอาไปวัดนะครับ
เอาไป พี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพ่อ
อ่า ไป
นี่ละหอนจิตตายน้ำลายกระปอดนะครับ
ไปน้ำกัน เดี๋ยวบังของไก่ท่องขึ้นเดี๋ยวเขาจังมาเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
ย่ามสิสดก็มีเจ้าภาพมามัดจำนะครับ
ของไก่ท่องขึ้นก่อน อืม อืม ขัดเป็ดเต้นมันสิเต้นจักบาทวะ แต่ว่าบ้ามีบ่หูเด้ผมรู้จักว่าพอว่าเต้นจักบาททางล่างเพิ่นเก็บจังได เออ โอ้ตัวตัวหนึ่งร้อยหนึ่งบ่เอาอยู่บ่ สามคนไปนั่ง
บ่ฮ้อนเหรอข้างหลัง
ง่วยมันมีโฮมมันก็บ่ฮ้อนแหละครับบ่มีโฮมมันจังฮ้อน เฮาก็บ่ได้เอาศาสตร์มานำที่ประเด็นสำคัญ เอาไปพี่น้องก่อนโทรระบบโทรศัพท์สิตัดก็ระบบกล้องเฮามันฮอคันมันฮ้อนโพดมันอ่ามัน overheat มันก็จะตัดเด้อครับเด้อ คุณบังไฟเดี๋ยวบ้าวมีผ้าแลนมาเบิ่ง
คนไปห่มโจโก โทรหากันบอกว่า
อืม ไปเฮาเฮ็ดจังไดบาดนี่
ไฟบ้านไข่เด้
อืม เอา บ่นั่งก็บ่ได้กินอ่ะ นั่งพี่น้อง
มาสร้างมา
เสือร้อยจากตรงเต็ง
โอ้โห คือ เก้าอี้บ้ามีมาสามคนตัวละร้อย คันสีนั่งอีหลี โต๊ะกลมๆว่างของนั่นฟรีเก้าอี้ตัวละร้อยก็เท่ากับสามร้อย สามร้อยนี่ก็แรกก็พอสีนั่งได้เบิดมือนั่นล่ะแต่ว่าบ้ามีบ่ได้มาเล่น บ้ามีมาพากินกันอิ่มแล้วก็จะพากันกลับ ก็เลยตัดสินใจเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาสิสั่งก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกินพี่น้องร้านนี้แซ่บรับประกันได้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะครับเนาะแม่นบ่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ
บ้าบ้ามีเอาเส้นอย่าง
แซ่บรับประกันได้บ้าวมีเอา
มีขาว
บ่บ่ท่านเอาสั่งก่อนเดี๋ยวข่อยสิสั่งน้ำคนดอกข่อยทายเดี๋ยวก่อนเออ พากันกินรวดหิวน้ำอืมอยากกินหยังกินเลย
น้องข้างบ้านน้องนี่น้อยบ้านน้อง
โอ้ยพูดนะเขาผัดพี่น้องพอดีโชคดีเขามาเจอเนาะครับพี่น้องเนาะ พูน ค่ายเด่นค่ายดังเนาะพี่น้อง อืม ไปไปเบิ่งกัน ได้มาแล้วแต่ว่าเน้นเน้นนี่คือโดยมากเป็นไก่สวรรค์เนาะครับเนาะเป็นไก่สวรรค์เน้นเน้น ทางพี่กับพัดกับใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเต็มเต็ม มันเป็นอ่าเป็น
พี่น้องครับพื้นที่นะครับหน้าฐานนะครับขอขอพื้นที่หน้าฐานขยับแป๊บนึง
เขาเอิ้นว่าเป็นโซนของเพิ่นพี่น้อง อืม มีแตะข่ายดังๆพี่น้อง
หน้าฐานนะครับ หน้าฐานขยับด้วย
อืม โอ้บรรยากาศสุดยอดท่ามกลางบรรยากาศประมาณร้อย
พี่น้องหน้าฐาน
องศาได้พี่น้องผมเป็นป้าเจ็บเห็ดก็มี
ห้ามเล่นการพนัน
พูนห้ามเล่นการพนันว่าสั่นเพิ่นว่า บัดเงินเพิ่นบัดเงินเพิ่นโจกกันเยียงยางเยียงยางพี่น้องเลย เดี๋ยวบางนี่พร้อมของไก่ท่องไข่ดังเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอ่าเสี้ยนบั้งไฟคงจะฮู้ดีว่ามันไข่ดังซ้ำใด เดี๋ยวเฮาจังอ่าไปเบิ่งกันเอาเบิ่งเพิ่นพัดก่อน
จัดการ
บังใหญ่เด้พี่น้องบั้งไฟแสนกันเบิ่งไกลๆบังใหญ่เด้
ปฏิบัติ ปฏิบัติตามนะ เกิดอันตรายก็ต้องขยับออกป้ายห้ามเล่นการพนันคนติดไว้เข้ากระยาไปเล่นยูหันนะครับ
สุดจัดว่าพี่น้องผมสุดจัดว่าพี่น้องผม การพัดบังไฟเนาะพี่น้องเนาะของเซียนของใดเพิ่น
เอาก็ไปเล่นหมองอื่นน่ะ
ครับผมบังใหญ่หางใหญ่
โอ้หมองบ่มีป้าย
ทุกอย่างดีเยี่ยมพี่น้องไป คือ เดี๋ยว คำมัน overheat หรือว่ามันตัดตอนได้ก็ให้มันตัดไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเพื่อความสวยงามครับหน้าฐานขอขอพื้นที่หน้าฐานแป๊บนึงนะครับเพื่อความสวยงามครับขยับบอกเลยครับขยับบอกเลยท่าน
บ่ไหวแล้วฮ้อนเหลือเกินแบบ สุดๆพี่น้องผม เอาเดี๋ยวบังไฟขึ้นเดี๋ยวเฮา
ให้เหลือแต่ช่างบังไฟครับหน้าฐานครับขอความร่วมมือด้วยครับ
ไปเบิ่งกันก่อนอื่นเฮาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้องผม
ขยับบอกนะครับเด้อเพื่อความสวยงามครับ
บ่มีบ่จัดออกไผเป็นไผแน่พี่น้องเอ้ย
เพื่อความสวยงามกับการบันทึกภาพครับให้ความร่วมมือด้วย ธนพัฒน์การช่างขนาดข้อสอง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ฟัง ขอพื้นที่หน้าฐานก้อนไฟดำนั่นให้เพิ่นถ่ายรูปงามๆ กำลังได้ร้อยหนึ่งตอนนี้
เอา เฮาสิอยู่กับนี่บังสุดท้ายเดี๋ยวยังทายไหมพี่น้องผมกล้องหูซื้อว่าสิ overheat ฮ้อนแห้งพี่น้องอุณหภูมิว่ามีว่าบ่ต่ำกว่าห้าสิบองศา
หาอีกสองร้อย จังสีได้ตัง ขอความร่วมมือกับพี่กับน้องนะครับความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งการพนัน
เอา กับค่ายไก่ท่องค่ายใหญ่ค่ายดังของเพิ่นพี่น้องผมเฮามาท่านพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าประเจิดประเจิดนะครับ
เอา
สรุปว่าหางดีครับธนพัฒน์การช่าง สรุปหางดี เบามาอยู่ครับ
เดี๋ยวเตรียมบังไฟแสนพี่น้องผมบังไฟแสนเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้ง อ่ะพอมีจุดกระทบกับตรงตรงเข้าไปท่านตรงตรงเนี่ยตัววนเบาๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ลูกชิ้น เป็นประเภทนี้บุญบังไฟอีหลี
ลง ไกล
พี่น้องเลยร้านค้าร้านขายเต็มอยู่
อ่ะตาเป้ากัด
แล้วมันเก้าอี้เก้าอี้ละร้อยซึ่งถามว่าเฮานั่งได้บ่มันก็นั่งได้แต่มันสิคุ้มบ่กับบ่าวมีบ่ล่ะพี่น้องบ่าวมีก็ต้องกลับเนาะพี่น้องเนาะกลับไปหาซื้อของซื้อของพี่น้องเลย
พ่อได้แล้วครับตาเป้าพ่อได้แล้ว โยก เบาๆลดระดับเบาๆทั้งฐานใหญ่มาได้ไทยดำ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบังไฟแสนบางนี่ล่ะเฮาก็จะอำลาพาจากกันไปพี่น้องผมบรรยากาศรอบๆค่ายใหญ่ค่ายดังเพิ่นก็มาถ่ายทำคือกันเด้ อืม อืม
ฐานใหญ่น่ะเป็นจังได
พร้อมเรียบร้อย
เลขได้
เอา เรียบร้อยจังได
แจ้งเลขให้พี่น้องได้ยินน้ำ
ตัด ตัดสัก ย่านกล้องตัดก่อนเด้
เอ่อหาพี่น้องคุยกันถ่าครับกับทีมงานของเรา สองหนึ่งไป แบบไหน แบบไหนแบบไหน ตึงตึงแล้วนะครับ
สมเป็นค่ายดังค่ายใหญ่พี่น้องสมเป็นค่ายดังค่ายใหญ่พี่น้อง
กะที่บอกไปออกจากปากปากมโนลา
ปานว่าสุมให้
บังไฟผู้ใดบังไฟผู้ใดมาเป็นตาสั่ง
ปานสุมให้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปงวกดากวกหลังเป็น
โอ้โหพี่น้องผมปานสุมให้
ตาสั่งนอบังไฟ
ปานสุมให้พี่น้องผม
เอ้ยไม่บานใดวะ ฟิวเอ้ยปล่อยแปะแตกแต่ฟิว มัน
เอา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 ไปไปพี่น้องผมขอพูดทุกไรทุกทรัพย์ทุกการที่กระตามมันเดิมเก่าจากพี่น้องผมเอา
หัวบอกครับ
นั่นพี่น้องบังไฟลงลงย่างรวดเร็วเด้อครับเด้อ
โอ้
ลงย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ได้หาสิบ
ที่แรกเพิ่นว่าบ่ปลอดภัยบ้ามีย่านย่านมันต่ำหัวพี่น้องนั่นพี่น้องเห็นบ่
เลขเก้าสิบนี่ บ่ไหว เลขเก้าสิบนี่บ่ไหวนะ
เดี๋ยว อ่ะเห็นบ่พี่น้องผมลงแล้วเด้อครับเด้อ
มันใกล้มันใกล้ปล่อยไว้นี่เลขก็ได้ทิศ รอดเออเอามานี่เลขก็ได้นี่
น่ะลงแล้วเรียบร้อยพี่น้องผม
มองปองรอดอยู่นี่
อีกจักบังพี่น้องผมอีกจักบัง ติดใจแล้วอีกจักบังเนาะครับเนาะ
ไอ้ดำเอ้ยขันไก่เพิ่นได้ไม่ได้ได้หลายขอไปที่นั่น กะสร้างบัวแบ่งทองจงสุข สาม สองหนึ่งไป โอ้ปลายหางนะครับปลายหางแบงมืดวาดนะครับ
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ปานเผาไห้คือเก่า ปานเผาไห้คือเก่าขอบคุณทุกไลทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมเจ้าใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง วู้สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เบิ่งเอา
ปลายหางแกว่งมืดวาด